สวัสดีนะครับ อยู่กับผมนะครับผมมาอยู่กับโยจิเช่นเคยนะครับ ก็เราจะมาเริ่มเอาชีวิตรอดใหม่กันนะครับ ทุกคนอ่า ดีครับที่ยินดีได้ต้อนรับนะครับ เสียงเพลงอาจจะดังไปนิดนึงนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ปรับ setting การตั้งค่าของมันนะครับ อ่า วันนี้เราจะมาเริ่มเอาชีวิตรอดกันนะครับ ตั้งแต่ อี พี หนึ่งตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ผมจะพยายามไม่เสกของนะครับ <laughs> โอเค เราจะมาเริ่มกันเลยนะครับผมในไบโอม หิมะนั่นเองนะครับผมอ่า และวันนี้นะครับผมก็ผมก็จะ เฮ้ยแกะ แกะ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  เริ่มกันเลยดีกว่าครับ อย่ารอช้า Let's go ขั้นตอนแรกก็ไปตัดต้นไม้ก่อนนะครับผม อ่า นี่ไงปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เราจะตัดไม้ไปเยอะๆเลยนะครับ ปกคลิปนี้ผมยังทำไม่เป็นนะครับผมก็ เดี๋ยวผมจะทำเดี๋ยวผมจะตั้งใจทำ บรรยากาศดีมากเลยนะครับในไบโอมหิมะ นี่ คราฟของกันก่อนนะครับ เราจะ ทำดาบนะครับผมนี่ นี่ปึ๊บปึ๊บได้มาแล้ว pickaxe นะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับเราจะลงไปถ้ำไม่เราจะขุดลงไปนะ หาที่ลงก่อนนะหาที่ลงก่อน ปึ๊บลงตรงนี้ดีกว่า โอเคครับผมมา เฮ้ยนี่เราก็จะขุด หินนะครับผมอ่านี่ ก็จะเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะครับเริ่มเอาชีวิตรอดจริงๆจังๆนะครับผม อ่า ผมจะไม่ใส่เอฟเฟกต์ใดๆนะครับผมเพราะว่า มันจะเป็นเอกลักษณ์ของผมไปเลยนะถ้าผมพูดแบบนี้นะครับผม โอเคไม่ใส่เอฟเฟกต์มันก็ดูยังไงอย่างนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวต้องขุดไปเพิ่มเยอะๆต้องไปทำเป็นเตาด้วยนะแล้วก็มีดแล้วก็นู่นนี่นั่นนะครับเยอะแยะมากมายก่ายกอง โอเคมา รู้สึกว่าจะเริ่มมืดแล้วมั้ง ดูดูก่อน ต้องต้องรีบขึ้นครับต้องรีบขึ้นไป เฮ้ย ครับก่อนนะครับ pickaxe เหล็กเอาเป็นดาบดีกว่า โอเคปึ๊บนี่ จึ๊บไอ้พวกเดี๋ยวไอ้พวกไม้ไม้นี่ทิ้งให้หมดครับเดี๋ยวอันนี้เปิบเปิบ เปิบนี่ เริ่มออกเดินทางกันได้เลยนะครับ เราต้องค่อยๆเดินนะครับผม ไม่งั้นเราเสียอาหารเยอะแน่นอนครับ หลอดเลือด และอาหารนี่สำคัญเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยในการเอาชีวิตรอดนะครับผมเฮ้ย นี่ครับเราเจอเหยื่อแล้วละ โอเคนะครับได้อาหารมา ได้ได้เนื้อหมูมานะครับ ที่ เฮ้ยเจอเหมืองเปล่าวะ ใช่เปล่า ตอนนี้อยากได้ถ่านนะครับ ถ่าน แล้วก็เหล็กเพราะว่าตอนนี้เรามีที่ขุด หินแล้วนี่ไหนดูดิ พวกตามหน้าผานี่ถือว่ามีนะครับมีมีมีเยอะด้วย ต้องดูดีๆนะครับเพราะว่าจะมีถ่าน แล้วก็เหล็ก โอ้เย่ เดี๋ยวต้องขึ้นไปดูนะครับ ไม่มีครับ ไม่มีเลย ดูดิโอ้ไอมีแต่เนี่ยไอเขาเรียกอะไรแต่คอสหรือเปล่าวะ ไม่น่าจะใช่ครับ ไม่มี ออกเดินทางครับ เสียงเพลงหยุดไปแล้ว ไม้ไปเพิ่มดีกว่าครับ เพราะว่า การการจะเจอขนแกะจะได้มาทำเป็นเตียงเป็นที่เซฟของเรานะครับ เพราะว่าคืนนี้น่า ผมเป็นคนที่เอาชีวิตรอดไม่ค่อยเก่งนะ เพราะว่าจะต้องแบบตุนของไว้เยอะๆ บางคนแม่งตุนของแม่งตายหาข้ามคืน โอเค ตอนนี้ได้ไม้มาแล้วนะครับ สิบสอง มันอาจจะแหลกๆนะครับ แหลกๆหน่อยๆ แขนบวมเลยตะขาบต่อยเมื่อคืน โอ้ มันคือกว้างใหญ่แท้ เฮ้ยหมู เราต้องคราฟของก่อนนะครับผม นี่เตาเผา เดี๋ยวว่าจะไปขุดเหล็กนะครับผม หาเหล็ก ณ ตอนนี้เราก็ เผาเนื้อไปก่อนนะครับ ใช้ไม้เนี่ย ใช้ไม้กิน เดี๋ยวว่า ต้องผ่านคืนนี้ไปก่อนนะครับ ผมถึงจะจบคลิป ก็ โอ้ยครับ อืม เนื้อ เนื้อหมู มองไปทางไหนก็ยังไม่มีแกะเลย แหลกเหลือเกิน Minecraft ช้าง ก็คือไอ้เกมที่ผมเล่นก่อนหน้านี้ คือมันเป็นของเวอร์ชั่นเก่านะครับ แบบเอาจริงๆมันก็ สมจริงเหมือนกับ Minecraft แท้ที่ผมเล่นอยู่นี่แหละ เอาเฮ้ยเรียนเริ่มมืดแล้วฮะ เหี้ยแล้วไงล่ะ พ่อออกมา เฮียแล้วไงล่ะ ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว มึงเข้ามามึงจะหมัดจะมวยวะคะ เฮียแล้วไงล่ะครับพี่น้อง โอ้เย็ดแม่ง ถ้ามีคำหยาบก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่า อยู่บนฟ้านี้ไม่ไม่ต้องระวังแฟนทอม เดี๋ยวผมขอดูแฟนทอมก่อน ไม่มีแฟนทอมไม่มี เฮ้ยไปเฮียแล้วไงล่ะ ชิบหายแล้ว มันจะมันจะยิงกับผม จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ <laughs> มันกูตาย